และในวันนี้เราก็มาอยู่กับ mod เจนนี่ ผมไม่ต้องสาธยายแล้วนะว่า mod นี้มันเป็น mod เกี่ยวกับอะไร เพราะผู้ชมก็คงรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามันเป็น mod แบบไหน ผมใบ้ให้ก็ได้เผื่อคนไม่รู้ มันก็เป็น mod แบบ 18 บวกอะแบบ อู้ ไอเทมแรกที่เราเห็นเลยก็คือจะเป็นเตียงที่มีรูปหัวใจ ซึ่งอันนี้นี่แหละมันเป็นเตียงของเจนนี่เว้ย เตียงนี้มันมีความสำคัญมากๆกับ mod นี้นะ ถ้าถามว่าทำไมแล้วก็มันก็เป็นเตียงที่มีไว้สำหรับทำกิจกรรมยามว่างแหละ แบบอย่างนั้นนั่นแหละที่พวกมึงคิดกันอะโอเค เรามาดูไข่ spawn ของเจนนี่กันเถอะ แล้วเป็นเชี่ยอะไรไม่ออก โอ้เชี่ย นี่ขนาดกูไม่ได้เล่น Lucky Block นะทำไมมัน lag วะเนี่ย แต่ฮาเลมเลยแหละทีเดียว โอเค เนื่องจากว่าขี้เกียจต้องมานั่งฆ่าทีละตัวทีละตัวทีละตัวเพราะว่ามัน lag มาก ระยะสถานที่ในการอัดน่าจะง่ายกว่า แล้วถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใช้คำสั่งที่ทำให้มอนทุกตัวใน map ตาย ก็กูใช้ไม่เป็นไงไอ้เหี้ย โอเค และนี่ก็คือตัวละครหลักใน mod นี้นั่นก็คือน้องเจนนี่สุดแสนจะน่ารักภายในตัวน้องก็ไม่มีอะไรมาก มันก็ให้ตั้งแบบตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับตัวร่างกายน้องแค่นั้นแหละ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดว่าเราต้องเหมือนต้องใช้ตังค์ในการซื้อตัวน้องนั่นก็คือเราต้องใช้แร่นั่นเอง แม่งวิ่งมาอย่างกับแมวได้ยินเสียงเขย่าถุงอาหาร อยากลองจริงๆเลยว่าถ้าฆ่าตายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ drop เชี่ยอะไรเลย ความ epic Amazing Spider-Man แม่งอยู่ตรงนี้แหละเว้ย ซึ่งมันจะมี choice สาม choice ให้เลือกตรงข้างล่าง อันแรกก็คือ blow job กูก็รู้ว่ามึงคิดอะไรกันอยู่ มึงไม่ต้องทำมันเป็นแบบเสแสร้งครับ เป็นใส่ซื่อหรอกเว้ย อันที่สองก็คือ strip ไม่รู้กูอ่านถูกปะนะ อันนี้คงพอพูดได้อยู่เนาะใช่ไหมเออ ไอคงไม่โดนแบบ YouTube แบนแล้วก็โดน TikTok ปิดการมองเห็นใช่ไหมเออ อันที่สองก็คือเปลื้องผ้าแหละ มันจะเปลื้องผ้าให้เราดูเว้ย อันที่สามก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมาก มันก็คือมันจะขมิวตบปุสกัน แค่ choice แรกแม่งก็เสี่ยงทำช่องกูติดปีกบินไปอวกาศได้เหี้ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือกูลืมปิดเสียง จริงๆคลิปนี้ก็จะพากย์แบบรีวิวแบบพากย์สดปกติแล้วเว้ย แต่คือทั้งคลิปนะกูลืมปิดเสียงแล้วเสียงแม่งโคตรดังเลย แล้วคือ mod มันเป็นแบบเนี้ยมึงคิดว่ามันเสียงมันจะเป็นยังไงอะอยู่ดีๆไอ้ชี่นี่ก็รู้สึกมาสนใจกับสิ่งที่ผมทำกับน้องเจนนี่ มันก็ว่ามันน่าจะกำลังแบบคิดว่า
ขอร่วมวงนี้สิเพื่อน
โอ้กว่าจะเสร็จไอ้เหี้ยแล้วน้องก็ยืนขึ้นพร้อมกับทำหน้าทำตาปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น choice สองนั้นจะเป็นการเปลื้องผ้า ซึ่งน้องนั้นก็จะทำการชูมือขึ้นแล้วก็หมุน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 แล้วก็นั่นแหละเว้ย choice ที่สามได้เวลาที่เตียงจะต้องออกโรงแล้วพอกูวางเตียงเท่านั้นแหละแม่งก็ขึ้นมาทับกูอย่างกับนักมวยปล้ำ
ไอ้เหี้ยกูมองกี่ทีกูก็ขำอ่ะ ไอ้ตัวละครกูแปดเปื้อนไปแล้วเว้ย